สวัสดีค่ะพิกัดกีฬาช่วงเที่ยงวันนี้อยู่กับแอมคุณฟลุกแล้วก็คุณเอ็มนะคะมาอัปเดตข่าวสารกีฬากันทุกแวดวงเลยค่ะตลอดครึ่งชั่วโมงนี้ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศค่ะ
ครับ เวลาเดิมนะครับ 12:30 น.จนถึงช่วงเวลา
ครับ
13 น.อยู่กับพวกเรา 3 คนวันนี้ไปเริ่มข่าวแรกกันที่
ค่ะ
ครับ
เรื่องราวของตั๋วการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
โอ้
12 ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ครับ
ซึ่งไทยเราจะมีโปรแกรมแข่งขันในบ้านนัดสุดท้ายของปีนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
เจอกับออสเตรเลียล่าสุดนี้ก็มีการเปิดจะเตรียมที่จะเปิดขายตั๋วแล้วในช่วงเดือน
ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ตุลาคมนี้ครับ
ครับ
มีหลายที่นั่งเลยนะคะซึ่งนี่เป็นความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 12 ทีมสุดท้ายนัดที่ 5 ค่ะจะเปิดสนามราชมังกีฬาสถานของไทยเรานี้นะคะพบกับออสเตรเลียวันที่
ครับ
15 พฤศจิกายนล่าสุดนี้ค่ะทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศการจัดจำหน่ายบัตรนัดเหย้าเกมที่ 2 ที่จะพบกับออสเตรเลียแล้วนะคะวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้โดยที่ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์จำกัดจะเปิดการจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมแบบรายแมตช์เริ่มวันแรกวันที่ 15 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับบัตรรายแมตช์ระหว่างไทยกับออสเตรเลียนะครับแบ่งเป็นราคา 600 บาท 500 บาท 400 300 200 แล้วก็ 100 บาทนะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เปลี่ยนให้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นั้นเป็นผู้จัดจำหน่ายแล้วนะครับก็
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ระบบก็น่าจะเป็นคล้ายๆเดิมนะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะลดเรื่องของตั๋วที่มีปัญหาเรื่องของระบบการคัดแยกตั๋วต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ถูกต้อง แล้วนอกจากตั๋วที่ขายแบบ
อืม
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์แบบคือแบบธรรมดานี้ก็ยังมีแบบตั๋วแพ็กเกจเป็นแบบตั๋ว
อืม
VIP
โอ
Double VIP อะไรอย่างนี้ก็จะแบบ
้
ค่ะ
ราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับเหมาะกับคนที่อยากจะไปดูจริงๆแล้วก็ต้องการความสะดวกสบายนะครับ
ครับ
ค่ะ
แน่นอนครับว่าออสเตรเลียเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากในโซนของเรานะครับ2นัดที่ผ่านมาเขาชนะรวดมาเลยชนะอิรักนะครับ
ครับ
2-0 แล้วก็บุกไปชนะ UAE 1-0 นะครับ
ใช่ครับทีมไทยเองตอนนี้เดินทางไปที่
ค่ะ
UAE แล้วนะครับจะแข่งกับ UAE วันที่ 6 ตุลาคมนี้ต่อด้วยที่ 11 ตุลาคมเจอกับทางอิรักเกมเยือน
ครับ
2 นัดติดต่อกันนะฮะแล้วค่อยกลับมาเล่นในบ้านเจอกับออสเตรเลียวันที่ 15 พฤศจิกายนจากนั้นคือน่าสนใจว่าซูซูกิครับอาเซียนครับเตะต่อวันที่
ครับ ครับ
ค่ะ
19 พฤศจิกายน จะใช้ผู้เล่นชุดเดิมหรือเปล่านะฮะ
ถูกต้องนะเดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าทางสมาคมจะเปลี่ยนเป็น
กับ
U23 ไหมลองมาเป็นให้ประสบการณ์เด็กๆไหมนี่ก็ต้องดูกันต่อไป
ค่ะ
กับ
นะครับ